สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง จัดโครงการแว่นสายตาสภากาชาดไทยเพื่อเด็กในชนบท เมื่อวันจันทร์ที่ 30 กรกฎาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงเรียนสตรีอ่างทอง นางศรีพรรณ ศศิสมิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ความผิดปกติทางสายตาของเด็กนักเรียนในชนบท เป็นปัญหาสำคัญที่ยังไม่ได้รับการดูแลและแก้ไขเท่าที่ควร เนื่องจากครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ขาดความรู้ความเข้าใจปัญหาทางเศรษฐกิจ ปัญหาการขาดแคลนจักษุแพทย์ ตลอดจนการขาดแคลนร้านแว่นตาที่มีคุณภาพ ในท้องถิ่นห่างไกล เด็กนักเรียนในชนบทจำนวนมากจึงมองเห็นไม่ชัดเจน เป็นสาเหตุให้ขาดประสิทธิภาพในการเรียนและการดำรงชีวิต ไม่ได้รับการพัฒนาทางสติปัญญาเท่าที่ควร ส่งผลให้เด็กกลุ่มนี้ด้อยโอกาสในหลายๆด้าน ทั้งในด้านการศึกษา การเรียนรู้ และการประกอบอาชีพในอนาคต อันเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการแว่นสายตาสภากาชาดไทย เพื่อเด็กนักเรียนในชนบทขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาด้วยการตรวจวัดสายตา และประกอบแว่นสายตา ซึ่งสามารถปรับความผิดปกติ มีโอกาสในการเรียนและดำเนินชีวิต เช่นเดียวกับเด็กทั่วไป สามารถช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และสังคม ได้ทั้งปัจจุบันและอนาคต นับเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่สำคัญ และมีผลในระยะยาวต่อการพัฒนาประเทศ และในครั้งนี้มีนักเรียนจากโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองอ่างทอง อำเภอโพธิ์ทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอป่าโมก อำเภอแสวงหา อำเภอสามโก้ และอำเภอไชโย เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,198 คน